สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับผู้จัดการสาวเหมาทุกกระดานโอ้วันนี้ผู้จัดการสาว ฝ่ายขายนะครับ มานะครับ หลายครั้งแล้วว่าครั้งนี้ก็ขอประลองสี่กระดานนะครับใช้เวลาประมาณเจ็ดนาทีเศษครับ กระดานที่หนึ่งลุยแล้วครับ เดินไวนะกับ เซียน ออนไลน์ระดับต้นๆนะครับ เซียนหมากฮอสขั้นเทพ ถือว่าเสี่ยงแล้วกันนะครับ เพราะท่านผู้นี้วางหมากไว้แข็งนะครับแต่ว่า ผู้จัดการสาวของเราก็ จับทิศทางได้แล้วนะครับเพราะว่ามาหลายครั้ง นะคราวนี้นะครับกระดานที่หนึ่งอย่างรวดเร็วนะครับ ยังไม่ถึงนาทีได้กินแล้วนะทำท่าจะชนะอย่างงามแล้วนะครับกระดานที่หนึ่งนี้นะครับ วันนี้เธอตั้งใจจะเหมาทุกกระดานนะครับลองดูว่าจะสามารถ เหมาได้ทุกกระดานไหมครับหรือว่ามีการแบ่งแต้มด้วยนะครับอ่ะดู ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ โอ้โหกินฟรีแล้วนะครับ ขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ครับ กระดานที่สองเลยนะครับโอ้กระดานที่หนึ่งนะง่ายได้นะครับ เพียงนาทีเดียวก็ ผ่านแล้วนะกระดานที่หนึ่งนะครับกระดานที่สอง เป็นอย่างไรนะครับ สมที่เธอตั้งใจว่าจะขอเหมาทุกกระดานนะครับ เดินอย่างระมัดระวัง แต่ด้วยความเร็วของเกมนะครับ เกมพาเร็วก็ต้องเดินเร็ว นะครับเดินเร็วบางทีบางครั้งก็พลาดได้นะครับ อืม สกัดกั้นนะสกัดไม่ให้มานะครับคราวนี้ก็ได้เข้าฮอตแล้วเดี๋ยว อ่าได้เข้าฮอตแล้วนะครับเปิดทางได้เข้าฮอต อืมครับ ได้เข้าฮอตแล้วมีโอกาสได้กินฟรีอีกนะครับโอ้โหน่ากินฟรี นี่ครับก็ อืม เดี๋ยวก็จะได้เข้าฮอตตัวที่สองนะครับ ก็ผู้จัดการสาวได้เปรียบหมากอยู่นะครับ ได้เปรียบหมากอยู่ ลองดูว่าอ้าวนะครับต้องไล่ บีบให้ กินแล้วก็ผู้ได้ฆ่าฮอตนะครับฆ่าฮอตแล้วนะครับ แต่ว่าคงจะสังเวยหมาก โอ้ โอ้เรามีแผนนะครับอืมใช่ทำถูกต้องแล้วนะครับ ให้กินแล้วก็ สกัดไม่ให้ เข้าฮอตนะครับ สกัดมาให้ ออนไลน์ขั้นเทพเข้าฮอตนะครับแล้วก็มา ไล่ ตัวที่เหลืออยู่นะครับเดี๋ยวก็จนแล้วครับ ครับจนแล้วครับ ขึ้นนำ สองศูนย์ ครับง่ายได้นะครับกระดานที่สอง มาสู่กระดานที่สามครับ กระดานที่สาม เดินไวนะครับ กับออนไลน์ขั้นเทพ หมากฮอตขั้นเทพ หรือหมากฮอต เอ ไอ ขั้นเทพนะครับ ระดับ แนวหน้านะหรือว่าโปรแกรมต้นๆเลยนะครับของ ผมใช้คำว่าเซียนนะครับเพราะว่า เล่นกับท่านนี้หลายครั้งนะกับโปรแกรมนี้หลายครั้งนะมี แพ้บ้างเสมอบ้างชนะบ้างนะครับยังไม่แน่นอนแล้วแต่อารมณ์บางทีบางครั้งเดินพลาดได้ง่ายๆนะครับอ้าว กินฟรีแล้ว โอ้คราวนี้ มีการสาวก็ กำชัยชนะไว้ในกำมือไกลๆแล้วนะครับเดี๋ยวกินฟรีอีกก็น่านะครับกินฟรีเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นนำห่าง สามศูนย์ ครับ กระดานที่สี่กระดานสุดท้าย นะครับวันนี้ กระดานสุดท้ายแล้วนะครับ แป๊บแป๊บ นะครับมาดู กระดานสุดท้ายเป็นอย่างไรนะครับ แลกยังอ้าวแลกจัดการกินสอง ไปค้ำยันไว้นะครับ อืม กระดานนี้ดูนะครับก็ ก็คงใช้เวลาพอสมควร ครับ นี่ครับ อืม ขาฮอตนะฮะ ขาฮอตเลยครับ อืม <coughs> ถูกสองเบยไปหนึ่งก่อนนะครับ แต่ว่าเพื่อได้เข้าฮอต กระดานนี้ก็ต้องใช้เวลานะครับ ก็คงจะไม่คล่องเหมือนกระดานที่ผ่านมา อืมไล่เข้าฮอตไว้ก่อนอ่าไล่เข้ามุมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมจนถึง กระดานสุดท้ายนี้นะครับ ให้กำลังใจ โอ้โหนี่ถ้าแลกกินสองไม่แลกนะครับอ่ะ แผน นะครับ หมากเหลือน้อยกว่าแต่ว่า รูปเกมนั้นดีกว่านะครับ ไปแล้วให้กินฟรีแล้วครับ ให้กินฟรีแต่ว่าก็ต้อง อืมอ้าวนะครับหมากเหลือเท่ากัน ในกระดานนี้ ครับ ช้านิดหนึ่งนะครับในกระดานนี้นะครับ ก็ถือว่า ได้สู้กันเต็มที่นะครับ อ่านะครับ คราวนี้ก็จัดการแล้วนะครับเข้าฮอต อ้าว ก็ได้เปรียบมากนะครับเป็นกระดานสุดท้ายแล้วกระดานนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะครับ มาติมาชม คอมเมนต์ ชมโฆษณานะครับขอบคุณมากครับจบเกมชนะขาดลอย สี่ศูนย์ ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ